เหมือนตัวตลกปลุกกระแสสังคมเหรอ ผมฆ่าคนพวกนั้นเพราะพวกมันแย่มาก คนสมัยนี้มันแย่ทุกคนนั่นแหละ แย่พอที่จะทำให้คนเป็นบ้า
โอเคนั่นคือเหตุผลที่คุณเป็นบ้านั่นคือข้ออ้างที่คุณฆ่าคนสามคน
เปล่า พวกเขาร้องเพลงได้ห่วยแตกก็เลยต้องตายนะสิ เออทำไมทุกคนต้องโกรธที่คนพวกนี้ตายด้วยเนี่ย ถ้าเป็นผมตายอยู่ข้างถนนคุณก็จะเดินข้ามผมไปเฉยเลย ผมเดินผ่านคุณทุกวันไม่เคยมองเห็นผม แต่คนพวกนี้หรือเป็นเพราะโทมัสเวนอะไรอาวรณ์เขาออกทีวี
คุณมีปัญหากับโทมัสเวนด้วยอย่างนั้น
ใช่ผมมีปัญหา คุณเห็นบ้างไหมว่าโลกข้างนอกมันเป็นยังไงเมอรี่ คุณเคยออกไปจากห้องส่งบ้างไหม ทุกคนเอาแต่แหกปากตะโกนพ่นไฟด่ากันไม่ต้องมีอารยธรรมกันแล้ว ไม่มีใครคิดจะเอาใจเขามาใส่ใจเรา คุณคิดว่าคนอย่างโทมัสเวนจะคิดถึงหัวจิตหัวใจคนที่เป็นอย่างผมไหม เห็นใจคนอื่นนอกจากตัวเองเหรอ ไม่มีทาง พวกเขาคิดว่าเราจะนั่งหงอจำยอมทุกอย่างเหมือนเด็กชายตัวเล็กๆ ไม่กลายเป็นมนุษย์หมาป่าและบ้าคลั่ง